สวัสดีค่ะพบกันแล้วนะคะกับ Pattern Time ในวันนี้นะคะ วันนี้นะคะแพทกำลังแต่งตัวเพื่อเตรียมไปที่สนามบินสุวรรณภูมินั่นเองค่ะ วันนี้แพทจะพาทุกคนนะคะ เดินทางไปที่หาดใหญ่นั่นเองค่ะ เราจะเดินทางนะคะด้วยเครื่องบินนะคะ ไปที่หาดใหญ่แล้วก็จะไปเจอกับอะไรจะสนุกขนาดไหน แล้วก็เป็นเที่ยวบินที่แพทบินไปใต้นะคะ เป็นเที่ยวบินที่นาน ที่สุดในชีวิตที่เดินทางไปทางใต้นะคะ ยังไงก็ไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวไปเที่ยวด้วยกันค่ะ ไปเลยไปเจอกันที่สนามบินเลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเพชรก็มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้ว ตอนนี้เรากำลังเช็คอินนะคะ แล้วก็รอไปที่หาดใหญ่กัน เดี๋ยวไปเจอกันที่หาดใหญ่กันเลย ทุกคนตอนนี้นะคะ คือเพชรก็มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่า ลืมของค่ะทุกคน เราก็เลยจะต้องมา รอพี่ไลน์แมนค่ะที่นี่เลยก็คือทางเข้านั่นเองนะคะ เดี๋ยวพี่ไลน์แมนเขาจะมาส่งของเพชรเองเองค่ะ เป็นการเตรียมการที่เร็วแต่ก็ยังลืมอยู่ได้ค่ะ โอเค งั้นเราไปเจอกันที่สนามบินหาดใหญ่กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ แพทมาถึงหาดใหญ่แล้วนะคะ ทุกคนเพิ่งลงจากสนามบินมาอ้อเพิ่งออกจากสนามบินมา แล้วก็ตอนนี้มาถึงที่พักแล้วนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆสนามบินเองนะ ที่พักของแพทนะคะจะเป็นห้องประมาณนี้ อันนี้คือพักนะคะ ก็จะเป็นห้องเล็กๆนะคะ มีเตียงให้เนาะ มีตู้นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำฝั่งโน้นนะคะ แล้วก็มีทีวีตู้เย็นอะไรประมาณนี้นะคะ การทำน้ำร้อนนะ ห้องน้ำก็จะอยู่โซนประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าเพชรจะพาทุกคนไปกินอะไรที่ไหนตอนนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกหิวมากๆเลยเพชรยังไม่ได้ทานอะไรมาเลยตั้งแต่เช้านะคะ เดี๋ยวไปดูว่า จะไปหาอะไรที่ไหนทานได้บ้างนะคะ ที่หาดใหญ่เพราะไม่เคยมาเลย แล้วก็ ดูว่า จะถูกปากไหมจะรสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวตามกันไปดูเลยนะคะ ไป อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้นะคะแพทก็กำลังจะไปที่ท่าเรือปากบาลานนะคะ แล้วก็รอรถอยู่นะ อาจจะมืดหน่อยนะ <laughs> กำลังรอรถอยู่นะคะ รถจะเป็นรถตู้นะคะ เดี๋ยวก็ใช้ระยะเวลาเดินทางนะคะ จากหาดใหญ่นะคะ โรงแรมที่แพทพักนะ แล้วก็ไปที่ท่าเรือปากบาลาเขาบอกว่าใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆโอเคเราไปเจอกันที่ท่าเรือเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้แพทมาถึงท่าเรือปากบาลาแล้วนะคะ เราก็กำลังจะเดินทางไปลงเรือกันนะคะ เพื่อไปที่เกาะหลีเป๊ะนั่นคือจุดหมายปลายทางของเรานั่นเอง ไปเดี๋ยวไปลงเรือกันเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นส่วนภายในอาคารให้นั่งรอนะคะสำหรับผู้โดยสารที่กำลังจะรอลงเรือนะคะ นั่นก็จะเป็นเรือสปีดโบ๊ทนะคะที่เราจะไปกันเนาะ แล้วก็ที่นี่นะคะเขาก็จะมี ร้านกาแฟด้วยนะคะ ที่ใครจะอยากจะทานกาแฟเพื่อนั่งรอจิบกาแฟนั่งรอเล่นๆได้นะคะ ทีนี้ก็จะเป็นการลงเรือนะคะ จะมีทั้งหมดสอง ท่าเรือนะคะสองทางเอ่อสองทางลงนะ คือฝั่งฝั่งที่แพทที่ลงนะคะ คือเขาเรียกว่าท่า ท่าเรือที่สองนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นท่าเรือที่หนึ่งนะคะ จะอยู่ฝั่งโน้นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้เรากำลังจะลงเรือสปีดโบ๊ทกันค่ะ นี่เลย เราจะไปที่เกาะตะรุเตากันค่ะ นี่จะเป็นส่วนของเรือสปีดโบ๊ทนะคะ ที่สามารถนั่งได้ประมาณ สี่สิบเจ็ด ท่านเลยค่ะ มาถึงเกาะตะรุเตาแล้วนะคะ นี่จะเป็นศาลเจ้าพ่อตะรุเตานะคะ ที่นี่บรรยากาศดีมาก แล้วก็ที่นี่นะคะเขาเรียกว่าอุทยานแห่งชาติตุเอ่อ เกาะตะรุเตานะคะ หรือว่าที่เดิมที่ที่เก่านะคะ ที่เขาบอกว่าที่นี่ก็คือเคยเป็นทัณฑสถานเก่านั่นเองนะคะ ที่อยู่กลางเกาะอยู่บนเกาะนะคะ กลางทะเลเลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ แต่ตอนนี้กลายเป็นอุทยานแห่งชาติให้นักท่องเที่ยวได้เที่ยวแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็มาถึงที่พักแล้วนะคะ ที่พักของเรานะคะ เปิดประตูเข้ามานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะมีชุดคลุมให้นะคะ มี ที่แขวนให้นะคะ ไม้แขวนให้นะคะ แล้วก็จะมีร่ม มีรองเท้านะคะ ทั้งรองเท้าข้างในและรองเท้าข้างนอก ห้องละสองคู่เลย แล้วก็จะมี ตู้เซฟไปด้วยนะคะ ใครที่มีพวกอุปกรณ์หรือว่าอะไรที่จะสามารถที่จะแบบป้องกันได้นะคะ ก็จะมีตัวนี้เลยเป็นพวกแก้วน้ำนะคะ ไว้ให้เราชงชากาแฟนะ แล้วก็ตู้เย็นนะคะ นี่เลยกาน้ำก็มีนะคะ เครื่องทำกาแฟก็มีเหมือนกันค่ะ ส่วนข้างในนะคะ ก็จะเป็นเตียงแบบนี้เลยสวยมาก คือเปิดประตูเข้ามาแล้วรู้สึกว่าสวยจริงๆเลยนะคะ มีโต๊ะแป้งให้นะคะ มีไฟหน้าจอให้แบบนี้เหมาะสำหรับคนผู้หญิงมากเลยนะคะ เป็นรู้สึกว่าการแต่งหน้าของคุณผู้หญิงจะเป็นอะไรที่ง่ายขึ้นมาก ถ้ามีไฟอยู่ใกล้ๆนะคะ นี่เลยมองไปนะคะ ก็จะมีทีวีนะคะ จอใหญ่มากเลยค่ะ ตั้งให้เราดูแบบนี้เลย มีโซฟาที่แบบเหมือนเตียงสามฟุตกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ไฮไลท์เลยสำหรับแพทนะคะ ก็คือระเบียงติดสระว่ายน้ำนั่นเองค่ะ เปิดไปเลยนี่ค่ะสระว่ายน้ำที่นี่นะคะเขาจะล้อมรอบเลยนะคะ ทั้งอาคารแล้วก็ทั้งห้องพักนะคะ ใครที่อยู่โซนด้านล่างนะคะ ก็จะมีการไปลงไปว่ายน้ำแบบนี้ได้เลยนะคะสระว่ายน้ำล้อมรอบที่พักเลยนะคะ ตัวนี้ถ้าแพทจะไม่ผิดมันจะเป็นทรงตัว L นะคะ ทุกคนเขาก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ เป็นตัว L ไปทั้งที่พักเลยค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะกระโดดลงว่ายน้ำได้เลยนะคะ ใครที่เข้ามาที่นี่นะคะ ก็มาพักที่นี่ได้เลยนะคะ ก็เช็ค กับทางโรงแรมด้วยนะคะ เพราะเรทแต่แต่ละวันเนาะก็ไม่เหมือนกันอย่างนี้ก็เช็คกับทางโรงแรมได้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ อันนี้เป็นมุมที่มองเข้าไปจากด้านระเบียงนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ห้องสว่างแพทเป็นคนที่ชอบห้องที่สว่างนะคะ ทุกคนมาดูส่วนของห้องน้ำกันค่ะ
นี่จะเป็นโซนในห้องน้ำนะคะ ซึ่งในห้องน้ำนะ ก็จะมีประมาณนี้เลย จะให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนซิงค์นะคะ มีคู่เลยค่ะ ใครมาเป็นคู่ๆนะคะ ก็สามารถ เข้าห้องน้ำพร้อมกันได้เลย ที่สำคัญค่ะทุกคน ดูตรงนี้ค่ะ เปิดได้แล้วก็มองไปถึงข้างนอกได้เลยค่ะ ใครอยากอยู่ข้างนอกไปด้วยนั่งในห้องน้ำไปด้วยก็สามารถเปิดได้นะคะ ห้องน้ำของเขาแยกส่วนเปียกแล้วก็ส่วนแห้งนะคะ อันนี้ shower นะคะ จะเป็นแบบนี้เลย ห้องน้ำสวยมากแล้วก็สะอาดสะอ้านมากเลยค่ะ อนันตยารีสอร์ทเกาะหลีเป๊ะค่ะ
Hear the night storm young. Feel my soul at the fear.
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ วันนี้นะคะเพชรก็กำลังทานข้าวอยู่นะคะทุกคน ลืมถ่ายให้ทุกคนดูว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าแพท ถ่าย research ไว้ให้แล้วนะว่ามีเมนูอะไรแล้วก็น่าทานมากเลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเขาก็จะมี ดนตรีแบบนี้ให้เราฟังด้วยทานข้าวนะคะ เคล้าเสียงดนตรีไปเลยค่ะ โอเคยังไงนะคะเพชรขออนุญาตทานข้าวก่อนแล้วกันนะคะ หิวมากเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เพชรจะพาทุกคนนะคะ ไปดำน้ำดูปะการังสวยๆกันนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนเกาะหลีเป๊ะค่ะ
Feel my soul at the fear. Through the dust into archlight.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็พาทุกคนนะคะอยู่ที่เกาะ อานังนะคะหัวสวนนั่นเอง แล้วก็กำลังจะพาทุกคนนะคะ ไปดำน้ำดูปะการังกันนะ เป็นการดำน้ำครั้งแรกไม่รู้จะเป็นยังไง แค่เดินก็หอบแล้ว วันนี้เรามากับสายฝน จะเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ มีพี่ๆเขาเยอะเลย ไปเลยค่ะ ไปดูกันนะคะว่า ปะการังที่นี่สวยสมชื่อจริงๆหรือเปล่า แต่เขาบอกว่า สวยจริงๆค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
I see stars in your eyes, I see stars in your eyes, I see stars in your eyes, baby. Oh, oh, 和你一起，我不再怀疑。哦哦，因为你就是我，我就是你。哦哦哦，和你一起，我不再怀疑。哦。和你一起，我不再怀疑。哦哦。
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะแพทก็มาถึง ท่าเรือปากบาลาแล้วนะคะ ตอนนี้มาถึงเรือพอดี เอ้ยมาถึงท่าเรือพอดีฝนตกนะคะ แล้วก็เรากำลังเดินทางนะคะ ด้วยรถตู้นะคะ เพื่อไปที่สนามบินหาดใหญ่นะคะ แล้วก็ไปขึ้นเครื่องนะคะ ไปที่กรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ ทุกคนยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด subscribe ให้แพทด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้แพทในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะสามวันสองคืนหลีเป๊ะ ไปแล้วค่ะ